เอาละก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมนายดีดิวร้อยรอยเช่นเคยอยู่เกม Honkai Star Rail อยู่กับ อี พี ที่ นายใช่ มาให้ฉันทำอะไร เอ่อ ภาพป้ายคืออะไรอะ teleport ว้าว เจ๋ง มามามาให้ฉันทำอะไร
ほら、ここが中合の陣だよ。
ดูนี่สิ มันคืออะไร
中合を見渡す。
เขาเรียกกันว่าพลังแห่งการสังเกต
つまり天地古今を見るって意味で、
แนวโน้มของจักรวาลว่ากันว่าฐานเทอร์มิเตอร์ที่ใช้
この元へは時間に関する情報を調べるのに使われてるんだって。
ดึงดูดข้อมูลเกี่ยวกับเวลาโดยเฉพาะ What puzzle อีกแล้วเหรอ เอ่อว่าทำไงอ่ะ หยิบ อ่าฮะ นี่เหรอ อ๋อ อ่าฮะ ว่า
そういうことだったのね。
ไหนบอกให้หล่อนทำ ทำไมให้ให้เราทำวะ
これでよしと。
แบบนี้ก็น่าจะใช้ได้แล้วล่ะ
え、符を合わせただけで終わりなの？
อะไรกันล่ะเนี่ยเธอแค่จับสัญลักษณ์พวกนั้นเฉยๆนี่นะ แบบนี้ก็ถือว่าสำเร็จแล้วเหรอ
知らないの？
ยิ่งซับซ้อนก็ยิ่งต้องทำให้ง่ายเข้าไว้
複雑なものほど操作が簡単だったりするんだよ。
นี่แหละเขาเรียกว่าสิ่งที่ยิ่งใหญ่มันต้องเรียบง่ายที่สุด ยังไงล่ะ เข้าใจไหม
これならあんたたちの大族様でもできるじゃん。
ถ้ามันง่ายขนาดนั้นแล้วทำไมผู้พยากรณ์สูงสุดของเธอไม่มาทำเองล่ะ
<laughs>
ฮิฮิ
もしかしたら
บางทีลึกๆข้างในท่านก็แค่อยากอู้งานเหมือนกับฉันละมั้ง
彼女も私みたいにサボりたかったのかもね。
ใช่เหรอ <laughs> ใช่เหรอฮะ โอ้จะมีอีกสองอันเลย โอ้เวน puzzle เกลียดจริงๆเลย puzzle อะ ไปสิ โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้เอ้ยชอบพัซ เหมือน warp ได้ ตัวฉันกลายเป็นสสารมืด กลายเป็นสสารขนาดเล็กก็ warp อะไรอ่ะ ต้องซ่อมด้วย ยังไง ไงฟะ อ๋อฮะ อ่า แล้วไงอ๋อ ภาพว้าว เออเหอะมีตัวเฝ้าด้วยเย็ดเค ต้องสู้กับมันสินะ
何あれ、
เจ้านี่มันอะไรอีกแล้วเนี่ยอย่างกับประตูเดินได้เลย
櫓の要塞。緊張しなくても大丈夫だよ。
ใจเย็นๆที่เซียนโจไม่มีพูดผีปีศาจสักหน่อย
泉州に妖怪なんていないから。
เจ้านี่มันคอยเฝ้านี่ต่างหากล่ะ
あれは金人って言って陣を守ってるんだ。
เจ้าพวกนี้จะอยู่ตามสถานที่สำคัญของเซียนโจเลยล่ะนะ
重要な場所には必ずあれがいるの。あそこでしゃがんでるけど、まるで
มันนั่งอยู่ตรงนั้นอย่างกับว่ามีป้ายแปะไว้ว่าห้ามคนแปลกหน้าเข้าใกล้เลย
近寄ったら首をはねてやるって言ってるように見えない？前を通ろうとしたら絶対襲ってくるやつでしょ。
เธอว่าถ้าเราเดินผ่านหน้ามันมันจะลุกขึ้นมาโจมตีปุบปับเลยหรือเปล่า
私たちは大木様の命令で来たんだから大丈夫だよ。
พวกเราได้รับคำสั่งจากผู้พิการสูงสุด ให้มาเปิดใช้งานนะ เราเป็นมิตร ไม่ใช่คนแปลกหน้าสักหน่อย ห้ามผ่าน มิสกิ
美月の嬢ちゃん、
เธอนี่มันปากศักดิ์สิทธิ์จริงๆเลยนะ
ひょうたんから駒が出たね。
รีบๆทำอะไรสักอย่างเร็วสิ
早くなんとかして。
เวนต้องสู้กับมันจริงๆด้วย โถ่ย มิสกิจัง ปากพาสวย
いいよ、共に沈め。
อืม ดูแล้วคงใช้เวลานานนะผู้ชม ตัด อ่ะ เวน
ここは会館の陣。
ที่นี่สินะได้ยินว่า
確か空間についての情報を扱ってるんだったかな。
แห่งนี้ดึงดูดข้อมูลที่เกี่ยวกับอวกาศได้เฉพาะ โอ้โห ยากขึ้นเย็ดเค ทำไงวะเนี่ย อ๋อ ทำไงวะท่านผู้ชม ขอเวลาสัก อ่า ได้แล้วท่านผู้ชม ได้ใช่
この程度ってところかな。
เกลียด puzzle ชิบหายเลยว่ะ ยังไม่เสร็จอีกเหรอ
よし、終わり。
สำเร็จเรียบร้อย
次に行こう。
ถัดไป <laughs> ฉันไม่ชอบ puzzle ไม่มีข้าม puzzle เหรอ ไปโลด คงไม่มีตัวอะไรมาขวางทาง แม่งต้องซ้อมอีกแล้ว อืมฮึเดี๋ยวก่อนนะ ยังไงอีกวะเนี่ย ทีกันสิ อ่าโถ่เอ้ย ไป part นี้มัน part puzzle หรือไงวะ
時間と空間。わかった。
ให้ฉันเดานะ
ここはエネルギーに関係してるんでしょ。
การเวลาอวกาศต่อไปต้องเป็นเกี่ยวกับพลังงานแง่ๆเลย เออเออ ตามเดิม
残念。
ขอเวลา
ここは行政の陣って呼ばれていて、
เสียใจด้วยฐานที่นี่ได้ยินว่าใช้เกี่ยวกับเหตุและผลน่ะ
物事の因果を整理するところだよ。
โอเค ตามอ่ะ ได้แล้วใช่
そういうことだったのね。
เออ ได้ที ฟู่ผ่านไปได้ด้วยดีแฮะเท่านี้ก็เปิดใช้งานฐานหลักคอมพิวเตอร์ได้ทั้งสามเสาเรียบร้อย
なんとかみっつの元を起動できたね。
เกลียด puzzle โว้ย
中心に戻って
เรากลับไปรายงานผู้พิพากษาสูงสุดกันที่ใจกลางกันเถอะ
大木様に報告しよう。
ご苦労様。
ทำได้ดีมาก ฉันสัมผัสได้สัญลักษณ์ของที่นี่กลับมาสว่างอีกครั้งแล้ว
陣の呪符がすべて灯されているのを感じる。
คราวหลังหล่อนไปทำเองเลยนะ
では、これよりカフカの審問を始めましょう。
ต่อไปฉันต่อไปนี้ฉันจะเริ่มสอบสวนคาฟก้าแล้วนะ
陣の中心にいる。
คนที่อยู่ตรงกลางอาจจะรู้สึกถึงแรงกระแทกกระเทือนอยู่บ้าง
多少の衝撃を受けるかもしれないけど、準備はいい？
พวกคุณพร้อมหรือยัง พร้อม พร้อมสุดๆ
あら、
ต้องเล่นใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอฉันบอกแล้วไงว่าฉันจะให้ความร่วมมือ
こんなに大げさな儀式が必要な。言うことを聞くって言ったのに。
เชดครับก้าหน้าสดยังสวย
言霊で人の心を惑わす魔女の言うことなど
คุณคือผู้ต้องสงสัยไอ้ช่วยผู้ต้องหาที่เกี่ยวไอ้เชี่ยวชาญการใช้มนต์วาจาสิทธิ์มาปั่นหัวผู้คน
聞きたくないわ。
เพราะฉะนั้นฉันจะไม่สนใจสิ่งที่คุณพูดหรอกนะ
何を言っても構わない。
คุณอยากพูดอะไรก็พูดไป แต่ฉันเชื่อแค่ผลการพยากรณ์จากเจ้านี่เท่านั้น
ただ私が信じるのは休館の陣が占った結果だけ。大牧師には
เอาละ มีวิธีขุดคุยความจริงจากคุณซึ่งมันได้ผลดีกับการคุยเยอะ
お前から真実を掘り起こす方法がある。言葉よりもはるかに強力な方法がね。
そう。
งั้นก็เชิญผู้พิพากษาสูงสุด
なら大木様、
ดูโชคชะตาของฉันได้เลย
私の運命を存分に見届けて。
อืม หน้าสดโคตรสวยอ่ะ ฮะ โอ้โหโอ้โห เชี่ยอลังการงานสร้าง แต่โคตรแหลก คุณแม่สวย ทำไมถึงเรียกคุณแม่กันนะ ผมยังงงอยู่เลย อย่าเค้กยิ้ม เอา นอนเป็นอะไรอ่ะ
お前、そんな、
คุณ ทำเพื่อสิ่งนี้
そんなことのために。
เพื่อเรื่องแบบนี้เหรอ
どう？私の真相は気に入った？
เป็นยังไงล่ะ ชอบความจริงไหมล่ะ มันไม่น่าเชื่อเลย
ありえない。でも、
แต่ว่า
急患の陣に間違いはない。
ไม่มีทางผิดพลาด เธอเห็นอะไรงั้นเหรอ อุ้ย เธอเห็นอะไรนั่นเหรอ
カフカは性格と無関係。
ครับก้าไม่มีเสียนไอไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสเตลลอน แต่กลับเป็นพวกคุณต่างหาก
お前たち、まさかお前たちが。
หืม งง เฮ้อ
バカバカしい。
ตลกชักวัด มีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย
こんなことが。
เกิดอะไรขึ้นกันแน่ พูดมาให้ละเอียดนะ เธอเป็นพวกชอบหงุ่มหงิมหรือไง
自分で彼女に聞いてみなさい。
พวกคุณไปถามครับก้าเองเถอะ
時間なら
อยากถามนานแค่ไหนก็ได้ตามสบาย
好きなだけあげるから。この件、
ฉันต้องการรายงานท่านนายพลเดี๋ยวนี้ขอตัวก่อน
すぐに将軍に報告しなければ。
ให้ถามครับก้า และคุณ
聞いてみたら。
เธอไปถามสิ
カフカにはいろいろと聞きたいことがある。
ฉันรู้มาว่าเธอมีเรื่องมากมายที่อยากถามครับก้าเหมือนกัน เอาให้เราเป็นคนถามซะด้วย ไป คุณครับก้าหน้าสด <coughs> อุ้ยสวยมาก
は
ไงและคุณ อุ้ย
何も
เธอไม่เปลี่ยนไปเลยนะ
変わってないのね。ごめんなさい。
ขอโทษทีนะที่ทำให้เธอต้องมาเห็นฉันในสภาพแย่ๆแบบนี้ซะได้
こんな情けない姿を見せてしまう。
<coughs> ให้ถามใช่ไหมเออ <coughs> ไม่ทราบว่า มีผัวหรือยังครับเอาไม่ใช่ เอ่อเธอเป็นอะไรไหมบาดเจ็บหรือเปล่า สภาพของเธอดูดีไม่ดูดีมากไม่ได้แย่หรอก
あら、
เธอเป็นห่วงฉันเหรอฉันส
私を心配してくれてるの？
สบายดีเซียนโจปฏิบัติกับนักโทษ
私なら平気よ。
ได้สุภาพมากทีเดียว
泉州は捕虜に優しい。
から。列車で君と話さなかったのは
ที่ฉันไม่ได้พูดกับเธอตอนอยู่รถไฟก็เพราะว่าตอนนั้นชูฉันรู้ว่าเราจะได้มาคุยกันแบบตัวต่อตัวที่นี่
こうなることを想定していたから。だからすべて取っておくことにしたの。
ฉันเลยคิดว่าค่อยมาคุยกันทีเดียวเลย
私に聞きたいことがあるんでしょう。
เธอเองก็ดูเหมือนจะมีเรื่องอยากจะถามฉันเยอะเลยนี่นา เป้าหมายของเธอคืออะไร เธอเป็นผู้บริสุทธิ์จริงๆเหรอ เออเราเข้าประเด็นเลยกัน
エリオは
เตียนโฟสิหน่อย
君がみっつの質問をすると予言し
เอ่อบอก ว่าเขาเห็น
た。でもそれらに本質的な違いはないとも言っていた。
สามคำ ล่วงหน้าแต่หลักๆล้วนเป็นเรื่องเดียวกัน ถ้าฉันได้ยินหนึ่งคำถามเหล่านั้น
だから君がみっつの質問のうちひとつを口にしたら、
ให้บอกเป้าหมายของการเดินทางครั้งนี้กับพวกเธออย่างละอย่างละเอียด
今回の目的の一部始終を教えてあげるつもりだったの。つまり
ในในเมื่อเธอถามหนึ่งในสามคำถามนั้น
すべての物事は彼の予言通りに進んでいる。
ก็แสดงว่าทุกอย่างราบรื่นดี ถ้างั้นก็พร้อมจะรับฟังคำตอบของฉันหรือยังล่ะ
どう？私の答えを聞く準備はいい？泉州で起きた性格の災いは
วิกฤตของสเตลอนที่เซียนโจไม่ได้เกี่ยวข้องกับเราโดยตรง
私たちと直接的な関わりはない。
แต่ถ้าเธอมองจากมุมมองของ
でもエリオの立場を考えると、
เอ่อเอริโอก็พูดว่าไม่ได้ว่า
性格ハンターに罪がないとも言えないわ。
นักเล่นสเตลอนเป็นผู้บริสุทธิ์เพราะว่าพวกเรารู้ทุกอย่าง
私たちは予言のことを知っていながら
ก่อนแล้วแต่ยังไง
見て見ぬふりをしていた。
ทำนิ่งเฉยแล้วคอยเข้าไปยุ่งถึงเวลาที่เหมาะสม
そして絶好のタイミングで身を投じたの。大木があんなに驚いていたのは
สาเหตุที่ผู้คน
みっつの事実を見たからよ。
เอ่อผู้พยากรณ์สูงสุดเอ่อ
ひとつめ、
ผู้เสียงตกใจนั่นก็เพราะว่าเจ้าตัวพบความจริงสามเรื่อง
性格ハンターは泉州の敵じゃない。これは君も知っていたことだけど信じなかった。
เรื่องแรกสเตลรอนเอ้ยนักล่าสเตลรอนไม่ใช่ศัตรูของเซียนโจซึ่งเธอก็รู้แล้วแม้ว่าจะไม่เชื่อก็เถอะ
二つ目、
เรื่องที่สองมีคนอื่นนำสเตลรอนเข้ามาในเซียนโจและเปิดใช้งานมัน
泉州に性格を持ち込んだ人物は他にいる。
เรื่องนี้เกิดจากความ
内にも外にも問題を抱えているの。
ขัดแย้งภายในและภัยคุกคามจากภัยคุกคามภายนอก
かわいそ
มีคนที่ทรยศและจากศัตรูภายนอกก็ต้องโค่นล้มเซียนโจ
う。ラフ内部の裏切り者と外部の敵が手を組んで泉州を滅ぼそうとしている
การที่ผู้พยากรณ์สูงสุดรีบร้อนไปพบนายพล
の。だから大木も
ก็เพื่อแจ้งเรื่องนี้ละมั้ง
慌てて将軍に報告しに行ったんでしょうね。でも
แต่สิ่งที่ผู้พยากรณ์สูงสุดรู้
大木が知っているのはこれだけ。
ก็เพียงเท่านั้น
何しろエリオは
เพราะว่าเอลิโอไม่ได้บอกข้อมูลสำคัญแก่ฉันเขามองเห็นว่าที่นี่จะเป็น
私に肝心なことは教えてくれなかったから。彼は大木氏が私に対して
ให้กับฉันและเพื่อปกป้องกัน
休館の陣を使うと予言した。
ไม่เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้น ตอนนี้ฉันจึงรู้เรื่องเท่าที่สหพันธ์เซียนโจ
事故を防ぐため、今の私は
ควรรู้เท่านั้น
泉州同盟が知るべきことしか知らないの。そして
ส่วนความจริงเรื่องที่สาม
三つ目は
ฉันระหว่างสหพันธ์เซียนโจ
泉州同盟が夢にも思っていない事実。
คงนึกไม่ถึงละฮ่าฮ่าความจริงเรื่องที่สามก็คือนักล่าเรตารอนไม่ใช่ตัวต้นตอของเรื่องทุกอย่าง
もし性格ハンターが黒幕じゃないのだとしたら、
แต่ฉันกับเปรตจะมาทำไมล่ะ
なぜ私とジンがここに現れたと思う？君たちのためよ。
เรามาที่นี่ก็เพื่อพวกเธอไงล่ะ เพื่อพวกเรา เพื่อพวกเรางั้นเหรอ
不条理だと思うでしょ。
ฟังดูไม่น่าเชื่อถือเนอะ ไม่แปลกหรอกผู้พยากรณ์สูงสุด
大木が信じないのも無理はないわ。
เซียนเฮ้ย
でも
ฟูเซียนจะไม่เชื่อเหมือนกันแต่ว่า
急患の陣は嘘をつかない。
ไม่มีทางโกหก
だから面白い答えが出たの。
เพราะว่าคำตอบ
性格ハンターがここに現れたのも、
นั้นถึงได้น่าสนใจแบบนี้ไง นักล่าไทตอนปรากฏตัวขึ้น
ジンが捕らえられたのも、
ที่เบสถูกจับตัว
私がここに連れてこられたのも、
และฉันที่ถูกดึงดูดมาให้มาที่นี่
すべては君たちを
ทั้งหมดก็เพื่อให้
星球列車を
แอ สตอเอ็กเพรสอย่างพวกเธอ
泉州に誘導するためなの。
มาที่เซียนโจไงล่ะ
星球列車がラフに、
แอสตอเอ็กเพรสจะต้องมาที่นี่และทำ
そしてラフで大事をに。
บางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้กับเซียนโจ โดยอนาคต
エリオが選択した未来で遵守の力は欠かせないものだから。
เอลิโอเลือก เราจะขาดพลังแห่งล่าสังหารไปไม่ได้
そのために
เพราะงั้นพวกเธอจึงต้องสร้างความสัมพันธ์
君たちには同盟と接触してもらう必要がある。だから君たちをここへおびき寄せたの。
กับสมาพันธ์เอาไว้ ฉันเลยต้องหลอกล่อเธอมาที่นี่ไงล่ะ ฉันต้องการให้เธอเจอกับนายพล
ラフの将軍とつながり、
แห่งที่นี่และ
帝国の災いを解決して
ช่วยพวกเขาจัดการกับวิกฤตของเซรลอนเพื่อให้สมาคมติดค้างตั้งใจเธอ
同盟に貸しをそうすれば将来、
แบบนี้เมื่อถึงเวลาคับขันในอนาคต
最も大事な時に泉州が君の力になってくれるはずよ。
เซียนโจก็จะมาช่วยเธออีกแรงไงล่ะ
どう？
เป็นไงล่ะ
驚いた？
นึกไม่ถึงละสิ เหตุการณ์ที่นักล่าเซรลอนผู้มีชื่อเสียงเลวร้าย
悪名高い性格ハンターが君を泉州の英雄にするためだけに
ทำเรื่องมากมายเหล่านี้ ลงไปก็เพื่อ
これだけのことをしたのよ。
ให้เธอกลายเป็นฮีโร่ของเซียนโจ ไม่ว่าใครก็นึกไม่ถึงหรอกเนอะ
素晴らしい脚本だと思わない？
อนาคตที่ว่ามันคืออะไร ทำไมเธอ ทำไมพวกเธอต้องช่วยฉันล่ะ
言ったでしょ？
ฉันก็บอกไปแล้วไงว่าเอเลโลไม่ได้บอกข้อมูลสำคัญแก่ฉันในอนาคตมีความเป็นไปได้มากไม่สิ้นสุด
エリオは肝心なことは教えてくれなかった。未来の可能性は無限に。
ถ้าเกิดไปรู้สิ่งที่ถูก
物事を知るタイミングを間違える。
ต้องในเวลาที่ผิด ก็อาจจะทำให้ความพยายามอันแสนยาวนานของพวกเราสูญเปล่าไปได้
今までの私たちの努力が水の泡になってしまうわ。でも、
ส่วนเรื่องอนาคต
未来について一つだけ教えてあげる。
ฉันบอกได้แค่ว่าในอนาคตที่มันดีที่สุดและเลวร้ายที่สุด
最高と最悪の未来。
พวกนั้นยังไงพวกเธอก็ต้องได้เผชิญกับนานุกแห่งการทำลายล้าง
君たちは壊滅のナヌークと対峙することになる。
และเมื่อถึงเวลาตอนนั้น เธอก็จะได้ขอความช่วยเหลือทั้งหมดเพราะฉะนั้นการต่อสู้
その時になっあらゆる助けが必要になるでしょうね。
สุดโหดระดับเทพดาราเลย
何しろアイオンとの戦いだもの。あれは君も
นั่นเป็นระดับ
私も星球列車も到達できない域の存在よ。
ระดับที่เธอ ฉันและ เอ็กซ์ ตร้า เอ็กเพรส ไม่อาจ
多くの未来では
ไปถึงได้เลย และในอนาคตส่วนใหญ่โชคชะตาก็จะยุติลงในเวลานั้น
その瞬間に運命が終わりを迎え
แต่ถ้าเดินไปตาม
る。でもエリオの脚本に従えば
สคริปต์ที่เอริโอเลือกเอาไว้ก็พอจะมีความหวังอยู่บ้าง
希望はあるわ。知ってる？
รู้อะไรไหมและคูณ
たとえ星の神だろう
ต่อให้เป็นเทพดาราก็ถูกสังหารได้นะ
殺すことができるのよ。
และในขณะเดียวกัน อะไร ขณะเดียวกันเกิดที่อะไรขึ้น อย่าเมื่อสิ อ๋อโหลด โหลดฉาก ในขณะเดียวกันอีกฝั่งหนึ่ง เกิดอะไรอย่างขึ้น
ねラセツ、繁殖のタイズルスについてもっと教えて。
เฮ้เหล่าชาน
すっごく面白かった。
นายเพิ่งเล่าเรื่องของ
不思議だね。
แพร่พันธุ์
アイオーンも死ぬの？
ได้แค่ครึ่งเดียวเองนะเล่าต่อสิมันน่าสนใจมากเลยแปลกจังเลยที่เทพดาราเองก็ตายได้ด้วยพวกเขาอยู่ยงคงกระพันไม่ใช่เหรอ
無敵じゃないんだ。
絶対的な無敵も永遠の不朽も
บนโลกนี้ไม่มีใครที่อยู่ได้ตลอดไป
この世には存在しない。
และก็ไม่มีใครที่เป็นอมตะนิรันดร์ด้วย
ただ凡人たちの目線で見たものを誇張しただけさ。
นี่เป็นแค่การพูดเกินจริงจากมุมมองของมนุษย์เท่านั้น
でも
แต่มนุษย์ทั่วไปไม่อาจจะทำให้แพร่พันธุ์
繁殖の死は確かに凡人の理解の範疇を超えている。
ดับสูญได้ เขาตายเพราะฝีมือของเทพดาราตัวอื่นน่ะ
あれは他のアイオーンにやられたからね。
理解できないな。
ฉันไม่เข้าใจเลยเป็นเทพดาราเหมือนกัน
アイオン同士でしょ？なんで殺し合うの？
ทำไมต้องเข่นฆ่ากันด้วยล่ะ
お嬢さんは本当に泉州人なのかい？
เธอเป็นชาวเซียนโจจริงๆหรือเปล่าเนี่ย
他のアイオーンはともあれ、
อย่าว่าแต่เทพดาราตนอื่นเลย เธอเองก็ควรรู้เรื่องราวของ
ランと薬師の話は知っているだろう？
ที่นี่แล้วก็
同盟の宿願といえば
หรือเปล่านะ ความปรารถนาไอความปรารถนาของสหพันธ์น่ะไม่ใช่การทำกำจัดเทพดารา
薬師を滅ぼすことじゃない。
เอ่อเจ้านี่หรอกเหรอ เทพดาราใครวะน่ะ
もちろん知ってるよ。
ก็ต้องรู้สิเออแต่ก็แค่รู้นิดหน่อยเพราะว่าแม
少しだけだけど、いつも母さんに剣の練習ばっかりさせられてきたから、
่ คอยกำชับให้ฉันฝึกดาบทั้งวัน เลยไม่ค่อยไปโรงเรียนเท่าไหร่น่ะ
あんまり学校に行ってなくて。
なら話題を変えよう。
เอองั้นเหรอเปลี่ยนเรื่องคุยกันดีกว่าในเมื่อเธอไม่ค่อยรู้เรื่องความแค้นระหว่าง
遵守と北条の因縁を知らないのなら、いろいろと説明が長くなる。
ล่าสังหารและเฟื้อนฟูเอยเฟื่องฟูจะให้อธิบาย หลายๆเรื่องมันก็ออกจะเกิน แรงไปหน่อย
わかったよ。じゃあ、
ก็ได้งั้นฉันจะเปลี่ยนเรื่องคุยก็ได้
その大きい箱の中に入ってるものを教えて。
อะไรอยู่ในกล่องใบใหญ่นั่นล่ะ
この白い箱のことが気になるのかい？
โลงสีขาวเนี่ยเหรอมันคือหีบวิญญาณน่ะ
これは霊柩というものだ。
เรียกได้ว่าเรียกกันทั่วไปว่าโลงศพ
死者を納める箱で、
ซึ่งไว้ใช้บรรจุร่างคนตายโดยเฉพาะน่ะ
一般的には棺と呼ばれている。
死者？
คนตาย
きょ、
นายไม่ใช่พ่อค้าหรอกเหรอ
行商人じゃなかったの？
これも行商人の仕事なんだ。
นี่ก็เป็นงานหนึ่งของการค้าเช่นกัน
この棺を泉州に運ぶよう頼まれてね。
ฉันได้รับมอบหมายให้นำหีบวิญญาณนี้กลับไปส่งที่เซียนโจฮะ
千年も生きる種族にとって
สำหรับเผ่าพันธุ์อายุยืนที่อยู่ได้เป็นพันปี
死は遠すぎる言葉かもしれないが。
ความตายคงเป็นเรื่องที่ห่างไกลใช่ไหมล่ะ
そんなことないよ。
ไม่ใช่สักหน่อย
戦場に出たら
ออวินต่างอุทิศ
戦死は日常茶飯事だから。
ในสนามรบ เรื่องความตายนั้นเป็นเรื่องธรรมดาแต่พวกเราไม่นิยมใช้กล่องเอ่อ
でも私たちには棺に遺体を入れる習慣はないね。
โลงศพ หรอกนะ เพราะประเพณีบอกลาของชาวเซียนโจ
同胞が死んだら
ผู้คนจะนำ
泉州人は
ชื่อและมาวางไว้อาลัยกันที่โถงแห่ง
死者の名前と玉帳を中央市の因果殿に祀るんだ。
ผลกรรม ในหน่วยความ คุ้มครองความเป็นอมตะอมตะอมตะ
それに
อีกอย่างนะ
古族や寿命族にも
มนุษย์จิ้งจอกกับ
それぞれの儀式がある。
เอ่อต่างกันที่มีรูปร่าง
昔、
เอ่อรูปแบบการกล่าวอำลาของตัวเอง
古族の戦士が死んだ仲間を星槎に収めて
ฉันเคยเห็นนักรบของเผ่าจิ้งจอกนำสหายที่เสียชีวิตแล้วไปวางไว้ที่
星々に送り出すのを見たよ。
แล้วปล่อยให้มันลอยไปยังดวงดาวที่อื่นที่ห่างไกลแสนไกล
彼らはそれを聖宮行きと呼んでいた。
พวกเขาเรียกว่าพิธีนี้ว่าคืนสู่ มาตภูมิน่ะ
ちなみ寿命族は
แนะนำให้พวกเขา
神秘的だから噂話になるけど、
ลึกล้ำลึก ว่าอีกไม่นาน เอ้ยว่าอีก
長く生きすぎる、
ควันก็ว่าถ้าอยู่ไปนานๆหรือว่าบาดเจ็บจนเสียชีวิต
もしくは傷を負って瀕死になると
พวกเขาจะกลายเป็นที่
真珠のような卵の姿になるって聞いたよ。
เป็นไข่ที่คล้ายดังไข่มุกและกระจาย
それから幼児の姿で
และกระจัดกระจาย
殻を破って生まれ直すんだって。
และทุยและ จะกะเทาะเปลือกออกมาเกิดเป็นชีวิตใหม่ในรูปแบบของเด็ก
母さんは寿命族を
แม่ของฉันเรียกว่า
竜の血族って呼んでる。
ลูกหลานมังกร ตอนเด็กๆแม่เล่าให้ฟังว่าเผ่าพันธุ์นั้น
子供の頃は母さんの話を聞いて、
ยังสามารถเปลี่ยนร่างเป็นมังกรยักษ์ได้ด้วย
寿命族はみんな竜に変化できると思ってたんだけど、本当？
แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า เป็นเรื่องจริง มีแค่พิเศษเท่านั้นที่จะกลายร่างเป็นมังกรได้
ああ、
ให้ตายสิ
無口な炭鉱先生がついに喋った。
คุณหน้านิ่งเริ่มเอ่ยปากพูดแล้วเหรอเนี่ย
お前の母親の言う通り、
แม่ของเธอพูดถูก
寿命は竜の血族、
เวลน่ะคือลูกหลานของมังกรซึ่งเป็นทายาทของเทพดาราแห่ง
つまりアイオーン、不朽の末裔だ。
ความเป็นอมตะ
だから竜に変化できる者もいるが、
ดังนั้นในบรรดาเผ่าพันธุ์นี้
誰もが持つ資質ではない。
ถึงเคยมีคนที่สามารถแปลร่างมังกรได้ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีความสามารถนั้น
貴重な力ゆえに、
นี่เป็นพลังสืบทอดที่ล้ำค่าและหายาก
複雑な儀式と試練を乗り越えた者のみ
ซึ่งต้องผ่านพิธีกรรมทดสอบมากมาย
受け継ぐことができるのだ。
ถึงจะสานต่อไปได้
継承者にとって
และผู้ที่รับช่วงต่อ
幸いだとはとても言えない。
ก็ยากที่จะพูดได้ว่าเป็นคนมี เอ้ย เป็น พูดได้ว่านี่เป็นความโชคดี
僕も不朽の竜とその末裔の物語を聞いたことがある。
ฉันเคยได้ยินเรื่องราวของเทพแห่ง อมตะและทายาทของเขา
どの物語でも
มีตำนานมากมาย
朽ちることのない命を歌っていたんだが、
ยกย่องสรรเสริญชีวิตที่เป็นอมตะของเขา
突然竜は消えた。
แต่ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงหายตัวไปในท่ามกลางหมู่ดาว
まるで存在していなかったかのように、
ราวกับว่าไม่เคยมีชีวิตอยู่
その末裔だけを残して。
และหลงเหลือไว้เพียงแค่ลูกหลานเท่านั้น
天命はいずれ尽き、
วันเวลามีจุดสิ้นสุด
定められた結末を迎える。
แต่ทุกชีวิตล้วนมีขีดจำกัด
たとえアイオーンでも不朽を名乗ることはなく、
แม้แต่เทพดาราก็ไม่สามารถเรียกได้ว่าเป็นอมตะ
その結末にたどり着くだろう。
และสุดท้าย และท้ายที่สุดก็ต้องเจอกับปลายทางแห่งความตายอยู่ดี
えっと、
เออ ฉันขอถามอีกข้อนะ
余計なことを聞くんだけど、
คนในโลงศพนายรู้จักหรือเปล่า
棺の中の人を知ってるの？
ああ。
รู้จักสิ
友達？
เพื่อนเหรอ
いや。
ไม่ใช่
じゃあ、こ、
หรือว่าคนรัก
恋人？
ฮ่าฮ่า เธอคิดไปถึงขั้นไหนเนี่ย
何を考えてるんだい？
คนที่นอนอยู่ในโลงศพไม่เกี่ยวข้องอะไรกับฉัน
この中にいるのは僕とは無関係の人さ。
ฉันเลย
ただ一度だけ
เราเจอเราเคยเจอกันแค่ครั้งเดียว
面識があったけどね。
และฉันก็แค่บังเอิญไปสัญญากับคนอื่นไว้ว่า
そして偶然にも頼まれてここまでやってきたんだ。
ก็ต้องทำตามสัญญาที่ไว้ให้ไว้น่ะ
さあ、
เอาล่ะ
存分に休憩を取っただろう。
ใกล้ได้เวลาแล้ว ทุกคนต้องพักผ่อนแล้วนะ
おしゃべりはここまでにしようじゃないか。
เอาละท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ